สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับ ป๊าดทุกท่านนะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กนะครับ พาลูกๆไปเที่ยวญี่ปุ่นครับพี่น้องนะครับ แล้วก็ไปเที่ยวตามสถานที่ต่างๆนะครับ ไปเล่นหิมะแน่นะครับ ไปภูเขาไฟฟูจิครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีอัพคลิปอัพรูปสวยๆนะครับ อยู่ญี่ปุ่นให้ FC ได้เบิ่งได้ชื่นชมกันครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดนะครับบอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์แบบซี่นะครับพี่น้องนะครับ บอกว่าได้อาบน้ำให้ลูกๆ แต่งตัวให้ลูก ดูแลลูก มีความสุขจัง เหตุผลที่มาต่างแดน เพราะมันคือความทรงจำนะครับ บอสบิ๊กเพิ่นก็โพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ โพสต์กับน้องโตเกียวนะครับ กับน้องนาริตะครับทุกคนครับ แล้วก็มี FC นะครับเข้าไปคอมเมนต์เยอะมากครับผมนะครับ หลายคนหลายท่านก็บอกว่าสวยงามนะครับ หลายคนก็บอกว่าเที่ยวให้สนุกนะนะครับ หลายคนก็บอกว่าเสียดายวันเวลาผ่านไปไม่เหมือนเดิมนะครับพี่น้องนะครับ หลายคนหลายท่านก็บอกว่าเห็นลูกๆมีความสุขเวลาอยู่กับพ่อนะครับ หลายคนก็บอกว่าเวลาน้องโตเกียว น้องนาริตะอยู่กับพ่อรู้สึกว่าลูกๆดีใจมีความสุขมากๆนะครับพี่น้องนะครับ ส่วนท่านนี้ก็บอกว่าเห็นแล้วยิ้มตามเลยนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าเห็นลูกๆอยู่กับคุณพ่อแล้วรู้สึกมีความสุขจังประมาณนี้ครับพี่น้องนะครับ แล้วก็มีแม่แพรวนะครับ ก่อนหน้านี้เพิ่นก็มาโพสต์แบบซี่นะครับ บอกว่าเที่ยวให้สนุกนะคะ ดวงใจของแม่นะครับ หลังจากที่บอสบิ๊กพาลูกๆไปเที่ยวญี่ปุ่นนะครับ แม่แพรวนะครับ เพิ่นก็โพสต์แบบซี่ครับพี่น้องนะครับ FC ทางฝั่งนั้นครับ เพิ่นก็บอกว่าเที่ยวให้สนุกนะโตเกียวนะครับ เดินทางปลอดภัยเด้อนะครับ FC ฝั่งนั้นนะครับ หลายคนหลายท่านก็ยินดีกับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ แล้วก็ FC บอสบิ๊กนะครับ ก็แห่เข้าไปคอมเมนต์นะครับ บอกว่าพ่อที่ดีคือพ่อใหญ่บ้านบิ๊กซันพี่น้องนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่า FC เฒ่าใจฟูเลย เที่ยวให้สนุกนะคะนะครับ อีกคนหนึ่งก็บอกว่าเด็กๆมีความสุขมาก เห็นแล้วยายก็ยิ้มตามซันพี่น้องนะครับ ส่วนอีกท่านหนึ่งก็บอกว่านี่แหละคำตอบสองเต้า เกิดจากเจตนาและความรัก จุดเริ่มต้นเรื่องเล่าของลูกที่ชื่อนาริตะและโตเกียว พ่อบิ๊กบันทึกไว้ให้ลูกดูนะครับ แม่นครับพี่น้องนะครับ บอสบิ๊กเนี่ย ลาวเนี่ยชื่นชอบในส่วนของญี่ปุ่นครับพี่น้องนะครับ ตั้งชื่อให้นาริตะ ตั้งชื่อให้โตเกียวครับ มักบ่มักครับพี่น้อง เบิ่งชื่อลูกก็รู้แล้วนะครับว่าบอสบิ๊กเนี่ยมีความทรงจำที่ดีขนาดใดอยู่ญี่ปุ่นครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับ FC ทั้งสองฝ่ายนะครับก็แห่ยินดีกับลูกๆนะครับพี่น้องนะครับที่ได้ไปเที่ยวนะครับ ก็คือว่าน้องโตเกียวกับน้องนาริตะเนี่ยเป็นชื่อกลางครับพี่น้องนะครับ FC สองฝั่งเนี่ยมีแต่คนฮักนะครับทุกท่านครับ ถึงแม้ว่าอาจจะดราม่านะครับเรื่องคุณพ่อกับคุณแม่ก็ตามนะครับ แต่ว่า FC ทั้งสองฝั่งก็ยังฮักน้องๆสองคนคือเก่าครับพี่น้องนะครับ นั่นแหละครับหนุ่มอ๋องเลยเอาข่าวสารมาบอกมาเล่าให้ฟังเด้อนะครับ ทุกท่านมีความคิดเห็นแบบใด เรื่องนี้ก็ฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องไว้ ถ้ามีข่าวสารดีๆมาอัปเดต เดี๋ยวเอามาฝากอีกรอบหนึ่ง ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีครับ